สวัสดีครับ ผมใหญ่นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Six Pack Home อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะมาพบกับท่าบริหารแขนหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับ ท่าง่ายๆนี้เรียกว่า Tricep Dip นะครับ หรือ เล่นแขนหลังบนเก้าอี้นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม เพียงคุณมี ม้านั่งหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นม้านั่งหรืออะไรก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งนะครับคุณนั่งลงไปก่อนนะครับ นั่งขวางม้านั่งนะครับ เราจะไม่นั่งตามยาวนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการจับม้านั่งนะครับ เรานั่งไปบนม้านั่งก่อนนะครับตำแหน่งมือของเราพอเรานั่งบนม้านั่งปุ๊บนะครับตำแหน่งมือของเราเราจับม้านั่ง บริเวณความกว้างของลำตัวคือข้าง ข้างขาของเรานั่นเองนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นั่งปุ๊บ ตำแหน่งมือจับอยู่ข้างขา ซึ่งเป็นช่วงความกว้างของลำตัวนะครับผม เสร็จแล้วเราดันตัวออกไปนะครับ ดันตัวออกไปนะครับ ขาเราจะเข่าเราจะตรงก็ได้นะครับ หรือว่าเข่าเราจะงอก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ฟิกนะครับผมเราสามารถจะแล้วแต่ความสะดวกของเรา เราอาจจะทำเข่าตรงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเข่าเราจะงอเพื่อให้ฝ่าเท้าเราอยู่บนพื้นให้มั่นคงก็ได้นะครับ แต่ตัวเราเนี่ยจะเลยออกจากเบาะมานั่งมานะครับ ถ้าเริ่มบริหารนะครับ เรางอข้อศอกลงไปนะครับ แขนท่อนบนเราติดลำตัวนะครับ ไม่กางออกนะครับ งอข้อศอกลงไปนะครับ ให้ต่ำที่สุดนะครับ เท่าที่เราต่ำได้นะครับ แล้วดันกลับขึ้นมา โดยออกแรงจากแขนหลังทั้งหมดนะครับ นะครับ ดันขึ้นมานะครับ สุด แล้วดันตัวกลับขึ้นมา ลงให้สุดนะครับ เท่าที่เราจะลงได้นะครับ แล้วดันตัวกลับขึ้นมานะครับทำทั้งหมดนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เป็นจำนวนสี่เซตนะครับ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ อีกหนึ่งท่านะครับในการบริหารแขนหลังนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย เพียงขอแค่มีพื้นราบๆ เราก็สามารถบริหารแขนหลังได้นะครับ ง่ายๆ วิธีง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการวิดพื้นนั่นเองนะครับ แต่ต่างจากวิดพื้นปกตินิดนึงนะครับ ก็คือว่าตำแหน่งการวางมือของเรานะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม ขอให้มีพื้นราบๆหนึ่งพื้นนะครับ ถ้าเตรียมในการวิดพื้นนะครับ อย่างที่บอก กางนิ้วออกนะครับ แต่ตำแหน่งในการวางมือนะครับ ลงบนพื้นเนี่ย เราจะวางแคบกว่า ตำแหน่งของไหล่ของเรานะครับ ส่วนความกว้างของไหล่เราอยู่แค่นี้ เราจะวางมือให้แคบกว่านะครับ แคบกว่าตำแหน่งของไหล่เรานะครับ แล้ว ข้อศอกของเราเนี่ย เราจะไม่กางออกข้างๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิดพื้นแล้วข้อศอกเรากางออกข้างนะครับ เราจะได้ตำแหน่งของส่วนอกมากกว่านะครับ ข้อศอกของเราจะกางออกไปข้างหลังตัว จะชี้ออกไปด้านหลังตัว เพื่อให้ออกแรงจากไตรเซปหรือว่าแขนหลังเยอะกว่านะครับ อ่ะ มาลองดูกันนะครับ วางตำแหน่งมือ ที่แคบกว่าลำตัว แคบกว่า แคบกว่าระดับหัวไหล่เรานะครับ เวลาลงไปปุ๊บ ข้อศอกกางออกไปข้างหลังเห็นไหมครับ ข้อศอกเราจะอยู่ข้างหลังตัวเรานะครับ ดูนะครับ ข้อศอกเราจะชี้ออกไปข้างหลัง แล้วดันกลับขึ้นมานะครับ เราจะไม่กางข้อศอกออกข้างแบบนี้นะครับ กางออกไปข้างหลัง ข้อศอกชี้ไปข้างหลัง นะครับ แล้วใช้แรงจากแขนหลังทั้งหมด ดันกลับขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ข้อศอกชี้ไปข้างหลัง ดันกลับขึ้นมา
You can't go back.
ข้อศอกชี้ไปข้างหลัง ดันกลับขึ้นมา ข้อศอกชี้ไปข้างหลังนะครับ ดันกลับขึ้นมานะครับ เราจะได้ แรงจากแขนหลังทั้งหมดในการดันตัวขึ้นมานะครับ ทริคอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือท่านี้ระวังนิดนึงนะครับ คือข้อศอก ถ้าเรากางข้อศอกด้านข้าง ส่วนที่ออกแรงมากกว่าก็คืออกนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชี้ข้อศอกของเราไปข้างหลังนะครับ ไตรเซปหรือว่าแขนหลังเนี่ย เราจะทำงานมากกว่าหน้าอกนะครับ ตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับ ทำ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ เป็นจำนวน สี่ เซตครับ